สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์สตอรี่นะคะ มาเก็บหินสีขาวนะคะเนี่ย เอาไปแต่งต้นไม้ จะเป็นสีขาวนะคะ ข้างถนน ได้แล้วค่ะ ถอนถอนนางกวักนะคะ อันนี้จะเป็น <coughs> อันนี้เป็นนางกวักค่ะ นางกวักแช่น้ำไว้นะคะ เอามาลงดิน ดินโคนเสาไฟที่เขาขุดหลุมไว้นะ มันมีดินอยู่ หญ้ามันขึ้น หญ้ามันขึ้น อันนี้ก็ ต้นอันนี้ก็ลืมชื่อ เอามาลงไว้ค่ะ หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ฟ้าประทานพรค่ะ ฟ้าประทานพรนะ เขต เขตริมบ้าน เสาไฟ ปลูกมันไว้หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นนะคะ เขตโรงงาน ถอนหญ้าไปได้หน่อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น ผักกากองนะคะ ที่เอามาจากหลังวัดเขาขึ้นเองนะคะ เขาก็จะขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์เองไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไร ก็รดช่วยบ้างนะคะ ช่วยบ้างนะคะ ในบางครั้งเราก็ช่วยบ้าง แล้วมันก็เอ่อการตัดเขาก็ง่าย ง่ายนะคะ มันง่าย ดีฝ่ารกหญ้าค่ะ ดีฝ่ารกหญ้านะคะ ก็ พยายามหาเม็ดเขาแก่ๆเอามาโรยด้านนี้ ด้านนี้จะได้ไม่ไม่เป็นหญ้านะคะ ไม่เป็นหญ้าให้มันรก เราจะตัดหญ้าลำบากมากค่ะ ถ้าตัดได้ หลบรถลูกหลบรถ กูด ทำไมดื้ออย่างเงี้ย ไอ้กูดหลบรถ รถเขาก็วิ่งไปนะ เนี่ยมันจะเป็นหญ้านะคะ ถ้าเราเอา กระดุมทองก็ดีค่ะ กระดุมทอง ก็จะขึ้นเต็มแล้วนะคะ กระดุมทองมันก็ยังดีกว่าหญ้านะคะ เดี๋ยวจะพยายามปลูกไว้ค่ะหน้าฝนนะคะ จะไปไว้ตรงนู้นด้วยตอนเย็นดีกว่า ตอนนี้มันช่วงเช้านะคะ กระดุมทอง กระดุมทองไปปลูกปลูกไว้เขาก็จะขึ้น เต็มหญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นนะคะ เพราะเราก็ หญ้ามันจะกำจัดยากนะคะ อันนี้พริกก็ออกดอกเนี่ยค่ะ ต้นเก่าต้นแก่อยู่ในกระถางมันก็ไม่ค่อยงามนะคะ ไม่ค่อยงาม เดี๋ยวจะหาทางเอาไปลงดินนะคะ เอาไปลงดิน เจ้าสามก็เดินตามมาแล้ว นี่ค่ะ เจ้าสามก็ตามขึ้นมาแล้ว เจ้าสามสีนะคะ อันนี้ฟ้าประทานพรที่เขาก็ขึ้นเองนะคะ เราก็ไม่ต้อง <coughs> ดูแลมาก รดน้ำนิดหน่อยนะคะ <laughs> นึกว่าตัวอะไร ตัวอะไรอะลูก ฝักลิ้นฟ้านะคะ ฝักแห้งๆ แล้วก็เขี่ย แล้วก็งูมึง วันอาทิตย์นะคะ ก็จะเงียบๆนะคะ จะเงียบๆ พยายาม สายแล้วค่ะ พี่พิมยังไม่ได้กินข้าว ดอกหางนกยูงนี่ชอบมากเลย ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ สมัยก่อนเราจะเห็น <coughs> รถมานะลูก <coughs> รถมานะ อันนี้ผักเสี้ยนผีนะคะ ผักเสี้ยนผีค่ะ เอาไว้ <coughs> เอาไว้นะคะ รถมาลูก เขาจะ ขับลมดีเหมือนกันนะคะ เอามาพันพัน ฝ่าเท้านะคะ เอาผ้า เอาผ้าพันไว้ สำหรับคนที่ว่าปวดเข่าปวดข้อนะคะ พี่พิมพ์ก็ไม่ค่อยได้ทำ หลบรถเนี่ย รถมาลูก รถมาลูก หลบรถ เดี๋ยวกระโดด อืม หลบรถ เราไม่รู้ว่าเขาจะกระโดดไปหารถหรือเปล่า ต้องอุ้มเขา ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว พี่ข้างบ้าน <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว หากับข้าวอะ พี่ข้างบ้านนะคะ ที่เอาผลไม้มาให้ ประจำประจำเนี่ย เนี่ยบ้านเขาเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นหลังคาหน่อยๆนะคะ เขาจะปลูกไว้เยอะค่ะ เขาเป็น การเกษียณนะคะ เขาก็มีเวลานะคะ เขามีเวลาเขาก็ถางเตียนนะที่เขาอะ ปลูกดอกไม้สวยงาม แล้วก็เอาขนุนเอามะม่วงมาให้ มาแล้วมาแล้ว ตุ๊กติ๊กเปล่านะ เนี่ยหลุดมาแล้วตุ๊กติ๊ก รถมาลูก รถมา เดี๋ยวก่อนนะคะ มาเร็ว กูดเร็วเร็ว หลบรถ หลบรถ หลบรถลูก หลบรถ นกนกนก หลบรถสิลูก <laughs> หกล้อนะลูก หกล้อนะลูก ไปแล้ว ตุ๊กติ๊กหรือเปล่า น้องหมา แฟนมะกรูด ตัวอื่นไม่ชอบ เขาก็ชอบอยู่ตัวเดียวนะมะกรูดอ่ะ เขาก็เลือกแฟนเหมือนกันนะคะ นี่ดอกก็สวยงามนะ ดอกสีเหลืองค่ะ พี่พิมพ์ <coughs> ลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน